กราบสวัสดีเช้านี้ที่แกรนด์แคนยอนนะครับ วันนี้มาถ่ายสปรินเตอร์ อีกแล้วนะครับท่านขบวนที่ 997 กรุงเทพพัทยา ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ อากาศดีๆยามเช้านะครับยังไม่มีแดดนะครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกนะครับ วิวสวยๆนะครับที่แกรนด์แคนยอนนะครับ รออีกประมาณ2 นาทีนะครับ เห็นไฟมาแล้วครับผมสปรินเตอร์นะครับขบวนรถพิเศษโดยสารนะครับหรือ แถวนี้เขาเรียกว่ารถเร็วนะครับขบวนที่ 997 กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับสปรินเตอร์ก็ เหลือวิ่งริ้วเดียวนะครับอีกริ้วหนึ่งก็น่าจะซ่อมอยู่นะครับ ริ้ว 2501 นะครับ 2120 หรือว่า 2115 หรือเปล่า แล้วก็ 2503 นะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับสปรินเตอร์นะครับสปรินเตอร์ของแท้นี้สปรินเตอร์ original เลยนะครับ มาแล้วครับ อัดมาเต็มที่นะครับผม โอ้ นี่สปรินเตอร์ของแท้นะครับ บางคนเรียกแดวูว่าสปรินเตอร์นะครับสปรินเตอร์มีแค่2คันนะครับมีคันนี้แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับยังซ่อมอยู่นะครับ เลี้ยวอื่นก็น่าจะตายเรียบครับ ผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับผม สถานีต่อไปก็ชุมทางศรีราชานะครับ ขอบคุณ สำหรับการรับชมคลิปสั้นๆนะครับ แกรนด์แคนยอนก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แต่บัตรก็ น่าจะโอเคอยู่สกายวอล์กก็เพิ่งจะทำนะครับไม่รู้ เสร็จตอนไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม